ไม่ต้องกลัว หมัดไม่เข่าเรื่องเรื่องครับเขาแข้งยกไม่ขึ้น เอาอย่าหมัดไทย หมัดไทยเข้าหมัดไทย เอา โอ้โห เข้าขวาดีโก้
ว่ายังไงฮะ เด็กสมบูรณ์ ฝ่ายแดงน้ำเงินน้องเก่าไม่รู้
อย่าหมดอย่ายุบอย่าท้อครับ ดังนั้นน้องเขาอยากจะแบบนี้เลยครับไปก่อนนี้แหละ และสุดท้าย
มาแล้ว
ครับ อ้วนนะเหนื่อยลูกทางนิดนึง
เอา เอาไปทำไป ทำได้ทำไป เดี๋ยวมัดเชือกแป๊บนึงนะ น้ำเงินน้ำเงินมามุมขาว น้ำเงินมามุมขาวครับ
น้ำเงินเดินมาทางนี้ น้ำเงินเดินมาทางนี้
เดินมาหาโฆษกเนี่ย เดินมาหาโฆษกหน้าตาดีๆอย่างนี้เอาไปต่อต่อ มาแล้ว เอ้ยตุ้มแน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอาหมดยกเฮ้ย โอ้ยลายแบบแมวเลยนะไปดีกว่า
ตามใจไล่เร็วเร็ว ไล่คนที่ชกไล่ไปไหน
มันมาแล้วมันมาแล้ว เอาละ น้ำเงินอย่าหมดกันแล้วกัน โอ้ยไขมันก็เพื่อ เฮ้ยปุ้งปุ้งปุ้งเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยยังไง ขออย่างเดียวน้ำเงินอย่าหมด อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวมาใครมาใครมาใคร จังหวะอย่างนี้ปุ้ง โอ้ยลูกทีของเข้า บีบซ้ายบีบซ้ายเอาบีบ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 โอ้ เฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยเอาต่อน้ำเงิน เร็ว ไอ้ มันต้องเอา
เอาอีกแล้วครับ วิ่งมาครับ ย้อนรอยเจอทีมเก่า
เอา จังหวะอย่างนี้ดันดันโอ้ย เอาละ เอา เอาบิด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 เอาบิดบิดบิด เอายังไงฮะ เด็กสมบูรณ์แหมมันชื่อเด็กสมบูรณ์อยู่ไอ้แดงอ่ะ มันสมชื่อจริงๆ เอาฮะทีมงานตีกองข้ามแล้ว โย้ย ไปลุกเร็วลุกไวเฮ้ย เอาหมดยกที่สอง
ได้ข่าวแล้วก็บอกแกหมดแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วให้เขาหมดแล้ว
อ่า
ไอ้เขาหมดแต่เราเกลี้ยง
อ่า เขาบอกกูรู้ว่าเขาหมดแต่กูเกลียง ยกสุดท้ายยกที่สามไปเฮ้ยเอาแล้วเอ้ยยังไง ยังไง เอาเอา เอาเขาหายไปไหนเอ้ย เด็กสมบูรณ์ต้องเดินให้เร็วฮะ เอ้ย เอาฮะ ต้องออกอาวุธนะออกอาวุธฮะ จับแล้วต้องตี ออกแข้งออกหมัดมันต้องออกอาวุธครับ ถ้าไม่ออกไม่ได้คะแนนออกมันต้องออกอาวุธนะ เอาฮะ ยังไงทันหรือไม่ โอ้ย เฮ้ ย เอาดูฮะหมดยกหมดยกขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห โอ้โหมันต้องอย่างนี้ฮะ อย่างไรฮะ ไปครับไปนับเงินครับ ไม่ทันครับ
โอ้เกือบไปครับเกือบไปเกือบทัน
ผู้ช่วย